สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะฮะโอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คัดมาแล้ววันละสองคู่ไม่พลาดตามกันมาได้เลยนะวันนี้ไปที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องนะสโมสรนะครับก็เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านพบอตาลันต้านะคู่นี้แข่งตีหนึ่งถึงสิบห้านะครับยังไม่เคยเจอกันมาสำหรับคู่นี้นะนิวคาสเซิลต้องบอกว่าช่วงหลังนะมีตังค์นะเจ้าของทีมคนใหม่มีตังค์ซื้อไม่อั้นนะฮะแต่ก็คงต้องค่อยๆปรับเอานะสำหรับนิวคาสเซิลนะครับอาจจะเป็นแมนเชสเตอร์สองก็ได้นะฮะ มาดูฟอร์มทีมเยือนกันหน่อยอตาลันต้าหกเกมหลังชนะสองนะเสมอสองแพ้สองฟอร์มใช้ได้เลยนิวคาสเซิลก็ปีที่แล้วกระท่อนกระแท่นนะตอนหลังมาก็เล่นดีขึ้นเยอะเลยนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนทีมนะครับหลายตำแหน่งแม้ทั้งคนซื้อนะก็ล่าสุดหกเกมหลังชนะสามนะแล้วก็แพ้สามนะครับมาดูฟอร์มสามเกมหลังล่าสุดกันหน่อยล่าสุดนิวคาสเซิลได้โดนเบนฟิก้ามา สามสอง นะแล้วก็โดนไมล์มา หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดแล้วก็ไปเยือนขออภัยชนะ หนึ่งแปดหกศูนย์ ลีกมา สามศูนย์ นะแล้วก็ พี แอล เนี่ยนะล่าสุดสามเกมหลังก็ชนะเบอร์สลีย์มา สองหนึ่ง เปิดบ้านชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ แล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้าศูนย์ นะนะ มาดูอตาลันต้ากันหน่อยนะครับล่าสุดก็ชนะโคโม่มา สี่ศูนย์ นะแล้วก็เปิดบ้านนี่แพ้เอมโปลีมา หนึ่งศูนย์ ไปเยือนแพ้มิลานมา สองศูนย์ นะฮะแล้วก็ ไปเยือนชนะสเปเซียมา สามหนึ่ง เสมอนะสโตทิว่านะซาลิทาน่ามา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอโตเรโน่ สี่สี่ นะอตาลันต้าเห็นฟอร์มนะเหนียวแน่นนะเว้ยแมนยูแม่งเจอเจาะยากเลยนะเจอนิวคาสเซิลวันนี้ราคาเปิดมาเจ้าบ้านครึ่งลูกนะฟุตบอลอุ่นเครื่องบอกที่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการลองตัวกันนะครับมีโอกาสจบเสมอสูงว่ะนะคู่นี้เลือกเชียร์อตาลันต้าได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่สองอยู่ที่รายการอุ่นเครื่องสโมสรนะครับ friendly game ในปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นเอเวอร์ตันนะเจอไดนาโมเคียฟคู่นี้แข่งตีหนึ่งถึงสิบห้านะครับเปิดทุกคู่เปิดทุกลีกอุ่นเครื่องก็มีเห็นไหมตามกันมาได้เลยนะฮะเคยเจอกันมาเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้ครับก็สองเกมผ่านกันชนะคนละเกมนะครับมาดูฟอร์มเคียฟกันหน่อยล่าสุดนะฮะหกเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มเคียฟดีเลยส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยหกเกมหลังนี่ชนะสองเกมเท่านั้นนะแพ้ถึงสี่ต้องบอกว่า เออนั้นแรมนั้นแรมเหนื่อยหน่อยนะช่วงหลังนะฮะเจอกันมาสองเกมล่าสุดเคียฟเปิดบ้านอัดไป ห้าสอง เอเวอร์ตันเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะก็มาดูเอเวอร์ตันฟอร์มช่วงหลังกันหน่อยชนะแบ็กพูลมา สี่สอง นะแพ้มินนิโซต้าถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะแล้วก็แพ้อาร์เซนอล สองศูนย์ นะครับมาดู พี แอล สามเกมหลังหน่อยล่าสุดก็แพ้อาร์เซนอลมา ห้าหนึ่ง นะแล้วก็เปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ สามสอง แพ้เบรนท์ฟอร์ด สามสอง ไม่ค่อยดีนะฟอร์มนะ มาดูเคียฟกันหน่อยล่าสุดเป็นไงล่าสุดก็ชนะเฟเนบาเช่มา สองหนึ่ง นะแล้วก็เปิดบ้านเสมอเฟเนบาเช่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปแพ้โรยัลนะอันเวิร์ดมาสองประตูต่อหนึ่งแพ้ลียง สามศูนย์ นะฮะชนะลียง สามหนึ่ง แล้วก็ไปเยือนชนะลูเซล สองหนึ่ง ผมว่าบอลคู่นี้แม่งสูสีกันว่ะนะแต่ทาง คนออกราคามันมองว่าเอเวอร์ตันมีโอกาสชนะสูงกว่านะเปิดมาลูกควบนะเอเวอร์ตันก็อุ่นเครื่องนะใกล้เปิดฤดูกาลแล้วคงไม่ใส่ยับอะไรเต็มร้อยขนาดนั้นนะอาจจะลองจังหวะลองตัวกันนะมีใส่บ้างแต่คง เจ็ดสิบแปดสิบ มีโอกาสยิงไม่ถึงสองลูกว่ะอ่ะคู่นี้กั้นใจลองเคียบได้เลยนะครับเชียร์เคียบนะก็ทีเด็ดสองคู่ไม่พลาดนะครับชอบตามกันมาได้ครับราคาน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วแล้วก็ฟุตบอลอุ่นเครื่องเรายังเปิดอ่ะผมไม่พลาดจริงๆนะฮะตามกันมาได้ยังไงครับวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับนะยังไงลุ้นฟุตบอลให้สนุกด้วยกันนะครับตาติดไปนวมไม่ได้เลยนะฮะวันนี้สวัสดีครับ